มวยที่ชอบตัวที่ใช่ศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์นี้ คู่ที่1ชอบไปที่ ชอบสิงห์สำโรงศิษย์นายกอนงเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้าย ที่ต่อที่หนักแรงกว่า อาวุธหลากหลายกว่า ไฟนี้จะเอาชนะฉลามเพชรสราชภูมิไปได้ คู่ที่2ชอบฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิง ฝีมือมวยเก๋ากว่าคุ้นชินกับเวทีชกกลางวันเป็นประจำ ชกในเวทของตัวเอง เป็นมวยรุ่นพี่ทาสมวยดีกว่า ใจพี่ใจน้องอาวุธทีต่อทีหนักแรงกว่า ไฟนี้จะเอาชนะฮาดิสสอจิตสนองชาติไปได้ คู่ที่3ชอบมงคลเดชเล็กพอพิมพ์อ่อน หลักเหลี่ยมสมองมวยดีกว่าเก๋าเกม กระดูกมวยดีกว่า จังหวะเบียดเบียดมีลูกหักลูกเท ระบบป้องกันตัวดีกว่าทีต่อทีเก๋ากว่าร่างกายดีกว่า เป็นมวยใหญ่ที่อยู่ในแผนงานคนจัดมุ่งสู่วันแชมเปี้ยนชิพ ไฟนี้จะเอาชนะเพชรสุขุมวิทบอยบางนาไปได้ คู่ที่ 4 เป็นคู่เอกนำรายการ ป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่น 135 ปอนด์สนามมวยช่อง7สี ชอบจอมผ้าเบรกคอมแพคต้นๆอาจจะดูช้าอืดๆกว่า แต่ว่าจะได้ลูกเดินลูกขยัน ร่างกายดีแกร่งทั่วแผ่น ท้ายๆปล้ำรัดมัดตีเข่าในดีกว่า ชินกับเวทีและมีรายการชกกลางวันเป็นประจำ ไฟนี้จอมผ้าเบรกคอมแพคจะเอาชนะซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ป้องกันแชมป์รุ่น 135 ปอนด์เวทีมวยไทย7สีไว้ได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้าฟันธงศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 จากสนามมวยช่อง7สี สดเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไป พบกันใหม่คลิปหน้า ข้อดีข้อเสียของนักมวย พร้อมเรทไม้แรก ในวันศุกร์นี้เวลาประมาณบ่าย 2 โมง ขอบคุณที่ติดตามเพจบันเทิงมวยไทย ช่อง Buzz Station สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Okay.